เดี๋ยวผมจะสอน วิธีเล่นแบบ basic basic ให้นะวันนี้นะพื้นฐานเนาะ ไอ
อืม
ไอเนี่ย หน้าเกมจะแบบนี้แล้วก็อันนี้คือมันวิธีเล่นเพิ่ม rank นะมันจะเลื่อนได้เนี่ย อันนี้ เลื่อน rank เลื่อนเล่นกับคนอะไรอย่างเนี้ยซ้อมอะไรพวกนี้มันจะมีอยู่ อันนี้เลื่อน rank แล้วก็มันจะมี quest ประจำวันให้กดเปิดนะ เนี่ย ถ้าเป็นรูปเห็นมันจะมีรูปบอกอยู่ว่าเป็นรูปหน้ากาก มีดวงตาเห็นไหมแล้วเรามาดูว่าการ์ดของเรามีไหมเวลาเราเล่นนะ วิธีดูการ์ดเราอ่ะเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นี่กดที่เมนูตรงเนี้ยการ์ดของเราที่เราสามารถเอาไปขายได้นะแล้วก็อันนี้คือการ์ด อันนี้เราดูได้แต่ละการ์ดมีความสามารถไม่เหมือนกันเห็นไหม อันนี้ตีคูณสองอันนี้ตีแล้วไม่สามารถยิวได้อะไรพวกนี้มันจะมีบอกอยู่แต่ละการ์ด อันนี้ตีแล้วก็ยิวไม่ได้เหมือนกันอันนี้ตีแล้ว อะไรนะ ไอ้ติดสถานะ ไปโดนใบที่สองอะไรเนี้ยมันจะเขียนบอกเราสามารถใช้ แปลภาษาได้ Google เนี่ยแล้วก็มาอ่านเนี่ยมันจะเป็นตัวหนังสือเล็กๆอ่ะความสามารถระเบิดอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ ไอเนี่ยมันคือค่า mana เวลาเราเล่นนะ ค่า mana นี่เราไว้บวกลบเวลาตอนเราเล่นเกมแล้วก็นี่คือพลังโจมตีตัวตีระยะใกล้นะคุณนิกเห็นไหม
เออเออรู้
นี่คือ แล้วก็
ครับ
ไอไอไอเนี่ยเป็นรูปโลกกลมๆเนี่ยมันเป็นไอใบไหนตีก่อนเหมือนว่า turn ของเราใช่ไหมเหมือนว่าไอไอนี่เลขสามใช่ไหมไอนี่เลขสองก็ไอเธอไอลูกกลมลูกกลมสีฟ้าเลขสามเนี่ยมันจะตีก่อน
โอ้ ที่มีเยอะคุณได้ตีก่อนนะ
ใช่ถ้าเยอะจะได้ตีก่อนเหมือนเอาการ์ดเนี่ยมาลง แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยที่รวมกันเนี่ยไอเนี่ยเลขเยอะกว่าเพื่อนแล้วเลขสี่ใช่ไหมไอการ์ดเนี่ยมันจะตีก่อนเพื่อนเลยเวลา
เออ
turn ของเราเวลาตาเราอะ
อืม
แล้วก็อันนี้คือ damage เลยนะ ใน damage แล้วก็อันนี้คือเป็นเวทเวทเนี่ยมันจะตีเจาะเกราะเลยนะเห็นไหมบางตัวมันก็มีเกราะเห็นไหมบางตัวก็ไม่มีเกราะอันนี้มีเกราะสามเพราะถ้าใช้พลังโจมตีเวทเนี่ยก็คือมันจะทะลุเกราะไปเลย เกราะมันจะกันไม่ได้ แล้วก็อันนี้เลือดนะแล้วก็อันนี้ธาตุตรงกลางนี่คือธาตุ เท่านี้แหละคือพื้นฐานของเกมอ่ะแล้วต้องอ่านให้ดีๆนะเห็นไหมไอ้ตัวนี้ก็คือ อันนี้เหมือนว่าถ้าเราไอ้ตัวนี้
ไอ้หนอนนี่เก่ง
ฮะ
ไอ้หนอนนั่นน่ะเก่งนะ
ใช่มันตี
ตีหนักอยู่แต่ว่ามันต้องมีตัว
มันตีไอ้นี่
support ไง
ครับไอเนี่ยมัน
มันไม่มีตัวฮิวข้างหลังไง
มันตี monster ไอตัวสุดท้ายใน turn ได้ก็คือถึงมันจะอยู่ใบที่สองใบที่สามใบที่สี่มันก็ตีได้เลยมันไม่ต้องรอไปถึงตามันอยู่ตัวแรกอ่ะเหมือนว่าเราตัวนี้ไปไว้หน้าใช่ไหมแล้วก็ เอาตัวนี้ไปไว้หน้ามันต้องรอให้ตัวหนึ่งตายก่อนนะถ้าเป็นตัวที่ตีใกล้อ่ะมันถึงจะตีได้นะ
อืม
ยกเว้นมันมีความสามารถเนี่ยเหมือนในตัวเนี้ยเนี่ยมันมีความสามารถเป็นรูปหน้ากากก็คืออยู่อยู่ตำแหน่งไหนก็ตีได้หมดเลย แต่ว่าก็คือตีไกลเนี่ยมันจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ยิงได้หมดตัวตีไกลพวกไซเวทเนี่ย มีแต่ตัวตีใกล้นี่แหละที่ว่ามันต้องรอถึง turn ของมันก็คือให้มันต้องอยู่ใบหน้าเท่านั้นถึงจะตีได้ ก็คือเวลาเลือกการ์ดต้องดูดีๆนะไอ้พวกเนี้ย แล้วก็ไอ้นี่คือหน้าหน้าตลาดเนาะ market เนาะ ในการซื้อขายตลาดอ่ะอันนี้คือการ์ดที่เขาขายไว้แล้วเราสามารถเช่าการ์ดได้ที่หน้าเนี้ยเช่าบัตรเนี่ย นี่คือข้างหน้าเช่าการ์ด แล้วเรามาเลือกได้นะว่าจะเอาแบบแสงไฟหรือว่า ธาตุมืดธาตุมังกรอะไรพวกเนี้ยแล้วก็มันจะมีอยู่ธาตุหนึ่งที่พิเศษก็คือเล่นได้ทุก เล่นได้ทุกธาตุนะเนี่ยก็คือเป็นรูปไฟดาบเนี่ยมันจะเข้าได้ทุกธาตุเลยพวกนี้ อันนี้อันนี้ก็คือ เนี่ยราคาก็เขียนบอกเนี่ยความสามารถแต่ละการ์ดไม่เหมือนกันแล้วก็น่าประมาณนี้แหละพื้นฐานนะแล้วก็เวลาเล่นนั้นเนี่ยก็กด อันนี้ผมจะเล่นให้ตูดวงตาหนึ่งนะอ่ะกด battle เลย แล้วก็อันนี้ก็คือใช้ค่า mana สามสิบแล้วก็เงื่อนไขก็คือเล่นได้ทุกธาตุมันจะมีเงื่อนไขอยู่ด้วยเวลาเราเล่นไปเร่งสูงเรื่อยๆนะอันนี้ก็คือเร่งเร่งแรกๆมันจะไม่มีเงื่อนไขในการเล่นเนาะ แต่ว่าบางทีมันก็ห้ามห้ามตีไกลตีใกล้อะไรมันจะห้ามไปหมดเลยแล้วแบบ turn นึงจะโดน ไอ้โจมตีทีละสองอะไรเนี่ยมันจะมีอยู่ แล้วก็นี่เลือกได้นะแล้วก็มันจะมีไอ้การ์ดใบแรกเนี่ยเราจะเลือกได้เพิ่มความสามารถในการ์ดของเราเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็คือบินได้นะ พวกบวกเกราะหนึ่งบวกพลังโจมตีหนึ่งก็คือเฉพาะตีใกล้อันนี้บวกเกราะไอ้บวกโจมตีเวทหนึ่งเห็นไหมแล้วก็นี่บวกตีก่อนหนึ่ง อันนี้บวกเลือดทุกใบเลยที่เราเลือกอะใบแรกเนี่ยเราสามารถเลือกได้ ผมจะเลือกเป็นไอ้นี่แล้วกันนะ เป็นท่าแสงก็คือบวกเกราะหนึ่งอะ แล้วเรามาเลือกได้อย่างเช่นผมเลือกตัว นี้ ตอนนี้ก็คือมันจะมีความตัวแท้งเนาะเลือกแล้วแต่คนจะวางกลยุทธ์ แต่ว่าอันนี้ผมเลือกตัวแท้งแล้วก็มันจะมีความสามารถว่าต้องตีการ์ดใบนี้ไปก่อนให้ตายถึงจะสามารถตีการ์ดใบอื่นได้เนาะ แล้วมันจะมีแบบอันนี้ก็คือมันจะมีแบบฮิวสัญลักษณ์ฮิวมันจะเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็อันนี้คือซ่อมเกราะ ที่ผมจะเลือกไปเล่นเนาะโอเคแล้วก็อันไหนเห็นไหมแต่ละตัวมีความสามารถไม่เหมือนกัน อันนี้เห็นไหมเลือกไปสิบหกแล้วเราเหลือประมาณอยู่ประมาณสิบสี่เนาะเราจะเลือกให้เกินสิบสี่เราเลือกใบไหนเนี่ย เอาใบนี้แล้วกัน แล้วก็ไอเนี่ยมันจะมีความสามารถเป็นรูปมืออ่ะนี่พวกรูปมือนี่ก็คือ ถ้าอยู่ตำแหน่งที่สองมันสามารถโจมตีได้อะไรพวกเนี้ย แล้วก็มันจะมีแบบการ์ดชุบชีวิตคนไอคนอื่นได้ด้วยเนี่ยมันจะมีหลายสถานะเลยสายแบบเลย แล้วก็นี่เหลืออีกสามเนาะเอาไอ เอาเอาสามเอาเอานี้อันไหนอันนี้แล้วกัน เพิ่มเลือด เนี่ยมันจะมีความสามารถเพิ่มเลือดทุกใบเลยอะไรเงี้ยแล้วแต่การ์ดแต่ละใบนะ แล้วก็ หรือว่าเอาโจมตีดีว่า เอาเอาเอานี่แล้วกันเอาไปโจมตีด้วยใบหนึ่ง เอาเป็น <coughs> เห็นไหมนี่รูปตานี่ก็คือตีได้หมดทุกใบเลย เราต้องมาอ่านดูเนาะในการเล่น กด กดกดใบไหนเดียเอาเอาอันนี้ด้วยกันตีไกล แต่คือเลือกใบการ์ดที่เลือดน้อยสุดอ่ะถ้าถ้าเราคลิกไปอ่านนะ โอเคเนี่ยก็ battle แล้วเราเราสามารถกอได้เนาะ นี่กอให้มันเร็วขึ้น หรือว่ากดปิดไปเลย กดข้ามเลยก็ได้แต่ว่าจะดูเนาะ เดี๋ยวมันจะมีความสามารถยิวเกาะอะไรพวกนี้เนาะแต่ละใบเนาะ มีอะไรจะถามอีกหรือเปล่าคุณนิก อ่ะคุณนิกมีอะไรสงสัยไหม อ่ะคุณนิก
ไม่โกะ
เออเข้าใจแล้วใช่ไหม มันจะมีแต่ว่าเออมันก็เท่านี้แหละ แล้วมันจะมีการ์ดแปลกๆอะไรด้วยแบบการ์ดแปลกๆแบบตีแล้วโดนโดนสวนกลับก็มีนะการ์ดแปลกๆอะที่พูดถึงอะ
เคยเจออยู่
<laughs> มันเป็นการ์ดใบเลขอะเราไปเช่าได้หรือว่าเราซื้อมาก็ได้นะ เนี่ยชนะ อ่ะจบ turn ไม่มีการ์ดแตกเลย แล้วก็นี่ก็คือเลข rank อันนี้เลข rank หกร้อยเอ้ยนะผมมีคะแนน rank อยู่หกร้อยแปดสิบเอ็ดอ่ะแล้วก็ข้างหลังนี่คือเงินที่ได้เนาะจากการเล่นนะเป็นมันจะเป็นเหรียญสีดำนะ เนี่ย
ไหน
แล้วก็ เนี่ย rank rank มันมาดูตรงนี้ได้เนี่ย rank เนี่ย ว่าใช้คะแนนเท่าไหร่ไปไต่แต่ละ rank อ่ะ เห็นไหมไอ้นี่ใช้ประมาณสี่ร้อย ถึงจะ up rank ได้เจ็ดร้อยถึงจะ up rank ได้เนี่ยแล้วก็ไป rank ต่อไปอีกแล้วก็มันจะมีกล่องเปิดได้เนาะ เท่าเท่านี้แหละมันก็ไม่มีอะไรมากนะเกมนี้ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ ถ้าเรายิ่งเล่นเร่งสูงนะมันจะได้ยิ่งตังค์เพิ่มขึ้นเนี่ย เท่านั้นเอง แล้วก็เนี่ยเวลาจะซื้อจะเวลาเปิดกล่องให้เยอะๆก็ต้องไปซื้อ potion เนาะ เนี่ย potion ขวดสีฟ้าเนี่ย แล้วก็ต้องซื้อกับเหรียญนี่เท่านั้นนะอย่าไปซื้อเหรียญสีดำมันจะไอ้นี่ มันจะอะไรนะมันจะมันจะจ่ายแพงกว่าเหรียญสีไอ้นี่หลายเท่าตัวเลยเหรียญสีทองอะ เท่านี้แล้วก็มีการเปิดกล่องสุ่มอะไรด้วยนะ สุ่มการ์ดสุ่มอะไรเนี่ย แล้วก็อะไรเนี่ยอันนี้ไม่รู้น่าจะเป็นอีเวนต์นะในการแข่งขันกัน
ระดับหรือเปล่าโกะ
ไม่มันเป็นอีเวนต์ในการแข่งกันเนี่ย เราใส่เงินลงขันไปแล้วก็ไปแข่งกันไปเล่นนะใครชนะก็เอาเงินรางวัลไปมั้งรู้สึกว่าผมไม่เคยลองเล่นในนี้เนี่ย
เราเราอยู่แรงนี่เหรอเนี่ย
นี่ไง rank ก็อยู่ตรงนี้ได้เนี่ย
เออนี่ไงอยู่นี่แค่โอ้
คุณนิกคุณนิกอยู่ rank ไม้หรือเปล่า rank มันจะมี rank ไม้
ยัง
rank
ต๊อกต่อยอยู่เลย
rank ทองแดงฮะ
เออยังต๊อกต่อยอยู่เลยเนี่ย
เออ เดี๋ยว
กูอยู่แรงไหน
ผมอยู่ rank ไอ้นี่ rank ทองแดง
นี่นะ
อ่าใช่ทองแดง อยู่ทองแดงสองอ่ะ
ทองแดงสอง
ใช่ ทองแดงตรงกลาง
แล้วนี่อยู่แรงไหนเนี่ย
คุณนิกไม่มี rank คุณนิกอยู่ไอเนี่ย โนอะไรเนี่ยโนวิโนวินนะ โนไวอะไรไม่รู้ดิอ่านไม่ออก
โนวิก
อ่า
อันนี้ไม่ใช่กับโกะนี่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 
ไม่ใช่คุณนิกไม่มี rank คุณนิกดูดูป้ายดินั่นเห็นไหมเป็นป้ายไม้นะเห็นไหมเออ
โอ้ เออโนวิกเลย
ก็ก็เท่านี้นะมันไม่มีอะไรมากเนี่ยเรา แล้ววิธีขายการ์ดเราก็เอาไปขายปกติเลยเนี่ยมันในตลาด market เนี่ยเรากดปุ๊บแล้วก็เนี่ยกดที่รูปการ์ดแล้วก็เอาไปขายอะ หรือว่าวิธีถอนเงินเนี่ยมันมันก็ถอนได้ถอนถอนได้หลายหลายกระเป๋าเลย อย่างเช่นถอนไปใน Binance Chain ก็ใส่ตังค์เข้าไปเนี่ยถอนไปจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็เอาไปขายอะไรเงี้ยตามปกติเลย ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ปิดละ